เจ็ด เสลสูตร ว่าด้วยเสลพราหมณ์ ข้าพเจ้าได้สดับมาอย่างนี้ สมัยหนึ่ง พระผู้มีพระภาคพร้อมด้วยภิกษุสงฆ์หมู่ใหญ่ จำนวน หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูป เสด็จเที่ยวจาริกไปในอังคุตตราปะชนบท เสด็จถึงอาปนนิคมของชาวอังคุตตราปะชนบท เกนิยชฎิลได้สดับข่าวว่า ได้ยินว่า พระสมณโคดมศากยบุตร เสด็จออกผนวชจากศากยตระกูล กำลังเสด็จจาริกอยู่ในอังคุตราปะชนบท พร้อมด้วยภิกษุสงฆ์หมู่ใหญ่ จำนวน หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูป เสด็จไปตามลำดับจนถึงอาปนนิคมแล้ว ท่านพระโคดมนั้นมีกิตติศัพท์อันงามขจรไปแล้วอย่างนี้ว่า แม้เพราะเหตุนี้ พระผู้มีพระภาคพระองค์นั้นเป็นพระอรหันต์ ตรัสรู้ด้วยพระองค์เองโดยชอบ เพียรพร้อมด้วยวิชาและจรณะ เสด็จไปดี รู้แจ้งโลก เป็นสารถีฝึกผู้ที่ควรฝึกได้อย่างยอดเยี่ยม เป็นศาสดาของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย เป็นพระพุทธเจ้า เป็นพระผู้มีพระภาค พระผู้มีพระภาคพระองค์นั้นทรงรู้แจ้งโลกนี้พร้อมทั้งเทวโลก มารโลก พรหมโลก และหมู่สัตว์ พร้อมทั้งสมณพราหมณ์ เทวดาและมนุษย์ด้วยพระองค์เองแล้ว ทรงประกาศให้ผู้อื่นรู้ตาม พระองค์ทรงแสดงธรรมมีความงามในเบื้องต้น มีความงามในท่ามกลาง และมีความงามในที่สุด ทรงประกาศพรหมจรรย์พร้อมทั้งอรรถะและพยัญชนะ บริสุทธิ์บริบูรณ์ครบถ้วน การได้พบพระอรหันต์ทั้งหลายเช่นนี้ เป็นความดีอย่างแท้จริง เกนิยชฎิลนิมนต์เสวยภัตตาหาร หลังจากนั้น เกนิยชฎิลได้เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับ ได้สนทนาปราศัยกับพระผู้มีพระภาค พอเป็นที่บันเทิงใจ พอเป็นที่ระลึกถึงกันแล้ว จึงนั่งณที่สมควร พระผู้มีพระภาคทรงชี้แจงให้เกนิยชฎิลเห็นชัด ชวนใจให้อยากรับเอาไปปฏิบัติ เร้าใจให้อาถรรพ์แกล้วกล้า ปลอบชโลมใจให้สดชื่นร่าเริงด้วยธรรมมีคาถาแล้ว ครั้งนั้น เกนิยชฎิลผู้อันพระผู้มีพระภาคทรงชี้แจงให้เห็นชัด ชวนใจให้อยากรับเอาไปปฏิบัติ เร้าใจให้อาถรรพ์แกล้วกล้า ปลอบชโลมใจให้สดชื่นร่าเริงด้วยธรรมมีคาถาแล้ว ได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคดังนี้ว่า ขอท่านพระโคดมพร้อมด้วยภิกษุสงฆ์โปรดรับภัตตาหารของข้าพระองค์ในวันพรุ่งนี้เถิด พระพุทธเจ้าข้า เมื่อเกนิยชฎิลกราบทูลอย่างนี้แล้วพระผู้มีพระภาคได้ตรัสกับเขาดังนี้ว่า เกนิยะภิกษุสงฆ์มีมากถึง หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูปแม้ท่านก็ยังเลื่อมใสในพวกพราหมณ์ยิ่งนัก แม้ครั้งที่สองเกนิยชฎิลได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคดังนี้ว่า ข้าแต่พระโคดมผู้เจริญภิกษุสงฆ์มีมากถึง หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูปทั้งข้าพระองค์เป็นผู้เลื่อมใสในพวกพราหมณ์ก็จริง ถึงอย่างนั้นขอท่านพระโคดมพร้อมด้วยภิกษุสงฆ์โปรดรับภัตตาหารของข้าพระองค์ในวันพรุ่งนี้เถิดพระพุทธเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคได้ตรัสกับเขาว่า เกนิยะภิกษุสงฆ์มีมากถึง หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูปแม้ท่านก็ยังเลื่อมใสในพวกพราหมณ์ยิ่งนัก แม้ครั้งที่สามเกนิยชฎิลได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคดังนี้ว่า ข้าแต่พระโคดมผู้เจริญภิกษุสงฆ์มีมากถึง หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูปทั้งข้าพระองค์เป็นผู้เลื่อมใสในพวกพราหมณ์ก็จริง ถึงอย่างนั้นขอท่านพระโคดมพร้อมด้วยภิกษุสงฆ์โปรดรับภัตตาหารของข้าพระองค์ในวันพรุ่งนี้เถิดพระพุทธเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคทรงรับนิมนต์ด้วยพระอาการดุษณี เมื่อเกนิยชฎิลทราบอาการที่พระผู้มีพระภาคทรงรับนิมนต์แล้ว จึงลุกจากที่นั่งเข้าไปสู่อาสมของตน แล้วเรียกพวกมิตรคนสนิทและญาสาโลหิตมาบอกว่า ท่านทั้งหลายข้าพเจ้าขอแจ้งให้ทราบว่าข้าพเจ้าได้นิมนต์พระสมณโคดมพร้อมด้วยภิกษุสงฆ์มาฉันภัตตาหารเช้าวันพรุ่งนี้ จึงขอให้ท่านทั้งหลายสละแรงกายช่วยเหลือข้าพเจ้าด้วยเถิด ชนเหล่านั้นรับคำแล้วบางพวกขุดที่ทำเตา บางพวกผ่าฟืนบางพวกล้างถ้วยโถโอชามบางพวกจัดหาน้ำใช้น้ำฉัน บางพวกปูอาสนะ ส่วนเกนิยชฎิลลงมือตกแต่งโรงปรำพิธีเองทีเดียว เสลพราหมณ์ได้ฟังคำว่าพุทธะ สมัยนั้นเสลพราหมณ์อาศัยอยู่ที่ป่าอาปนนิคมเป็นผู้มีความรู้จบไตรเพทพร้อมทั้งนิคันธุศาสตร์เกตุพศาสตร์อักษรศาสตร์และประวัติศาสตร์รู้ตัวบทและไวยากรณ์ชำนาญโลกายตศาสตร์และการทำนายลักษณะมหาบุรุษ ทั้งยังเป็นอาจารย์สอนมนต์แก่มานพจำนวนสามร้อยคนอีกด้วย สมัยนั้นเกนิยชฎิลก็เป็นผู้หนึ่งที่มีความเลื่อมใสในเสลพราหมณ์มาก ขณะนั้นเสลพราหมณ์กำลังเดินพักผ่อนพร้อมทั้งมานพสามร้อยคนติดตามไปห่างๆ ผ่านไปทางอาสมของเกนิยชฎิล ได้เห็นคนบางพวกกำลังขุดที่ทำเตา ละถึง บางพวกปูอาสนะ ส่วนเกนิยชฎิลกำลังลงมือตกแต่งโรงปารัมพิธีเองทีเดียว ครั้นเห็นดังนั้นจึงกล่าวกับเกนิยชฎิลดังนี้ว่า ท่านเกนิยะจะมีพิธีอาวาหมงคลวิวาหมงคลหรือ พิธีบูชามหายันจะปรากฏแก่ท่าน หรือท่านได้ทูลเชิญพระเจ้าพิมพิสารจอมทัพมคธรัฐให้เสด็จมาเสวยพระกรยาหารพร้อมกับข้าราชบริพารในเช้าวันพรุ่งนี้หรือ เกนิยชฎิลบอกว่า ข้าแต่ท่านเสละ อาวาหมงคลวิวาหมงคลไม่มีแก่ข้าพเจ้า ทั้งพระเจ้าพิมพิสารจอมทัพมคธรัฐ ข้าพเจ้าก็มิได้ทูลเชิญเสด็จมาเสวยพระกรยาหารพร้อมทั้งข้าราชบริพารในเช้าวันพรุ่งนี้เลย แต่พิธีมหายันได้ปรากฏแก่ข้าพเจ้าเนื่องจากพระสมณโคดมศากยบุตรผู้เสด็จออกผนวชจากศากยตระกูลกำลังเสด็จจาริกไปในอังคุตราปะชนบท พร้อมด้วยภิกษุสงฆ์หมู่ใหญ่จำนวน หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูป เสด็จมาตามลำดับจนถึงอาปนนิคมแล้ว ท่านพระโคดมพระองค์นั้นมีพระกิตติศัพท์อันงามขจรไปอย่างนี้ว่า แม้เพราะเหตุนี้พระผู้มีพระภาคพระองค์นั้นเป็นพระอรหันต์ ละถึงเป็นพระพุทธเจ้าเป็นพระผู้มีพระภาค ข้าพเจ้าได้นิมนต์พระผู้มีพระภาคพระองค์นั้นพร้อมด้วยภิกษุสงฆ์มาฉันภัตตาหารในเช้าวันพรุ่งนี้ เสลพราหมณ์ถามว่าท่านเกนิยะท่านกล่าวคำว่าพุทธะหรือ เกนิยะชฎิลตอบว่า ท่านเสละใช่ข้าพเจ้ากล่าวคำว่าพุทธะ เสลพราหมณ์ถามย้ำอีกว่าท่านเกนิยะท่านกล่าวคำว่าพุทธะหรือ เกนิยชฎิลก็ตอบย้ำว่าท่านเสละใช่ข้าพเจ้ากล่าวคำว่าพุทธะ ลำดับนั้นเสลพราหมณ์ได้คิดว่า ว่าตามลักษณะมหาบุรุษสามสิบสองประการในคัมภีร์มนต์ของพวกเราระบุว่า แม้แต่เสียงประกาศคือคำว่าพุทธะนี้ก็หาได้ยากในโลก ซึ่งมหาบุรุษผู้ประกอบด้วยลักษณะมหาบุรุษสามสิบสองประการย่อมมีคติสองประการเท่านั้นไม่เป็นอย่างอื่นคือถ้าอยู่ครองเรือนก็จะเป็นพระเจ้าจักรพรรดิผู้ทรงธรรม ปกครองแผ่นดินโดยธรรมพระราชอำนาจแผ่ไปทั่วปัตตภีมีมหาสมุทรทั้งสี่เป็นขอบเขต ทรงชนะข้าศึกทั้งภายในและภายนอกมีพระราชอาณาจักรมั่นคงทรงสมบูรณ์ด้วยรัตนเจ็ดประการคือจักรแก้วช้างแก้วม้าแก้วมณีแก้วนารีแก้วข้าบดีแก้วปรินายกแก้ว พระองค์มีพระราชโอรสมากกว่าพันพระองค์ซึ่งล้วนแต่กล้าหาญมีพระรูปสง่างามสมเป็นวีรกษัตริย์สามารถจะทำลายกองทัพข้าศึก พระองค์ทรงพิชิตชัยโดยคุณธรรมไม่ต้องใช้อาชญาไม่ต้องใช้ศัสตรา ทรงครอบครองแผ่นดินนี้ซึ่งมีสมุทรสาครเป็นขอบเขต ถ้าเสด็จออกจากเรือนบวชเป็นบรรพชิตจะสำเร็จเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้ามีหลังคาคือกิเลสอันเปิดแล้วในโลก เสลพราหมณ์ถามว่าท่านเกณิยะ ขณะนี้ท่านพระโคดมผู้เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นประทับอยู่ที่ไหน เสลพราหมณ์เข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า เมื่อเสลพราหมณ์ถามอย่างนี้แล้วเกณิยชฎิลได้ยกแขนขวาขึ้นได้กล่าวกับเสลพราหมณ์ดังนี้ว่า ท่านเสละ ท่านจงเดินไปทางบริเวณทิวไม้สีเขียวนั้นเถิด เมื่อได้ฟังดังนั้นเสลพราหมณ์พร้อมทั้งมานพสามร้อยคนจึงเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับ พลางเรียกมานพเหล่านั้นมาเตือนว่า ท่านทั้งหลายจงอย่าส่งเสียงดังค่อยๆเดินตามกันไปให้เป็นระเบียบ เพราะท่านผู้เจริญเหล่านั้นชอบอยู่ตามลำพังโดยพญาราชสีห์ให้ยินดีได้ยาก อันหนึ่งขณะที่เรากำลังสนทนากับพระสมณโคดม ขอพวกท่านอย่าพูดสอดแทรกขึ้น รอให้เราสนทนาจบเสียก่อน เมื่อตักเตือนศิษย์อย่างนี้แล้วเสลพราหมณ์พาศิษย์เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับ ได้สนทนาปราศัยกับพระผู้มีพระภาคพอเป็นที่บันเทิงใจพอเป็นที่ระลึกถึงกันแล้วจึงนั่งณที่สมควร พลางตรวจดูลักษณะมหาบุรุษสามสิบสองประการในพระวรกายของพระผู้มีพระภาค ก็ได้เห็นลักษณะมหาบุรุษสามสิบสองประการในพระวรกายของพระผู้มีพระภาคเป็นส่วนมาก เว้นอยู่เพียงสองประการจึงยังเคลือบแคลงสงสัยไม่มั่นใจไม่ยอมรับในลักษณะมหาบุรุษอีกสองประการ คือหนึ่งพระคุยหฐานที่เร้นอยู่ในฝัก สองพระชิวหาที่ยาวยิ่ง ครั้งนั้นพระผู้มีพระภาคทรงดำริว่า เสลพราหมณ์นี้เห็นลักษณะมหาบุรุษสามสิบสองประการของเราเป็นส่วนมากเว้นอยู่สองประการจึงยังเคลือบแคลงสงสัยไม่มั่นใจไม่ยอมรับในลักษณะมหาบุรุษอีกสองประการ คือหนึ่งพระคุยหฐานที่เร้นอยู่ในฝัก สองพระชิวหาที่ยาวยิ่ง ทันใดนั้นพระผู้มีพระภาคทรงบันดาลอิทธาภิสังขารให้เสลพราหมณ์ได้เห็นพระคุยหฐานที่เร้นอยู่ในฝัก และทรงแลบพระชิวหาสอดเข้าช่องพระกันทั้งสองสลับกันไปมา แล้วทรงย้ายกลับมาสอดเข้าช่องพระนาสิกทั้งสองสลับกัน แล้วจึงทรงแผ่พระชิวหาปิดบริเวณพระนลาฏทั้งหมด เสลพราหมณ์กับศิษย์กราบทูลขอบรรพชาอุปสมบท เสลพราหมณ์คิดว่าพระสมณโคดมทรงประกอบด้วยลักษณะมหาบุรุษสามสิบสองประการบริบูรณ์ไม่บกพร่อง แต่เรายังไม่ทราบว่าพระองค์เป็นพระพุทธเจ้าจริงหรือไม่ เราเคยฟังของพราหมณ์ทั้งหลายผู้สูงวัยเป็นผู้ใหญ่เป็นอาจารย์ต่อๆกันมากล่าวสอนไว้ว่า พระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้งหลายย่อมแสดงพระองค์ให้ปรากฏในเมื่อบุคคลกล่าวถึงคุณของพระองค์ อย่ากระนั้นเลยเราควรชมเชยพระสมณโคดมเฉพาะพระพักตร์เป็นคาถาที่เหมาะสม เมื่อคิดได้ดังนั้นเสลพราหมณ์จึงสดุดีพระผู้มีพระภาคด้วยคาถาที่เหมาะสมเฉพาะพระพักตร์ว่า ข้าแต่พระผู้มีพระภาคพระองค์เสด็จอุบัติมาดีแล้วมีพระวิริยภาพมีพระวรกายสมบูรณ์มีพระรัศมีเรืองงามเป็นผู้น่าทัศนายิ่งนัก มีพระชวีวันเปล่งปลั่งดังทอง มีพระเขี้ยวแก้วขาวสะอาด เพราะพระลักษณะมหาบุรุษที่มีปรากฏแก่มหาบุรุษนั้นย่อมมีปรากฏในพระวรกายของพระองค์อย่างครบถ้วน พระองค์มีพระเนตรแจ่มใส มีพระพักตร์ผุดผ่อง มีพระวรกายสูงใหญ่ตรง มีพระเดชทรงรุ่งเรืองอยู่ในท่ามกลางหมู่สมณะ เหมือนดวงอาทิตย์รุ่งเรืองอยู่ฉะนั้น พระองค์เป็นภิกษุมีคุณสมบัติงดงามน่าชม มีพระชวีวันผุดผ่องดังทอง พระองค์มีพระวรรณะสูงส่งถึงเพียงนี้ จะเป็นสมณะไปทำไม พระองค์ควรเป็นพระเจ้าจักรพรรดิที่องอาจในหมู่พลรถ ทรงปราบปรามชนะภัยรีทรงเป็นใหญ่ในภาคพื้นชมพูทวีปซึ่งมีสมุทรสาครทั้งสี่เป็นขอบเขต ข้าแต่พระโคดมขอเชิญพระองค์ขึ้นครองราชย์เป็นพระเจ้าจักรพรรดิจอมมนุษย์ตามพระราชประเพณีที่กษัตราธิราชโดยพระชาติได้เสวยราชมีหมู่เสวกามาตเสด็จตามพระองค์เถิด พระผู้มีพระภาคตรัสดังนี้ เสลพราหมณ์เราเป็นพระราชาอยู่แล้วคือเป็นพระธรรมราชาผู้ยอดเยี่ยม ยังธรรมจักรที่ไม่มีใครๆหมุนไปได้ให้หมุนไปได้ เสลพราหมณ์กราบทูลดังนี้ ข้าแต่พระโคดมพระองค์ทรงปฏิญญาว่าเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นพระธรรมราชาผู้ยอดเยี่ยม ทั้งยังตรัสยืนยันว่ายังธรรมจักรให้หมุนไปได้ ใครหนอเป็นเสนาบดีของพระองค์ผู้เจริญเป็นสาวกผู้ประพฤติตามเยื่องพระยุคลบาทของพระองค์ผู้เป็นศาสดา ใครจะช่วยประกาศธรรมจักรที่พระองค์ทรงให้หมุนไปแล้วนี้ได้ พระผู้มีพระภาคตรัสดังนี้ เสลพราหมณ์สารีบุตรผู้เกิดตามตถาคตจะช่วยประกาศธรรมจักรที่ยอดเยี่ยมซึ่งเราให้หมุนไปแล้ว พราหมณ์เราได้รู้ยิ่งธรรมที่ควรรู้ยิ่ง ได้เจริญธรรมที่ควรให้เจริญ ได้ละธรรมที่ควรละได้แล้วเพราะฉะนั้นเราจึงเป็นพระพุทธเจ้า พราหมณ์ท่านจงขจัดความสงสัยในตัวเราเสีย จงน้อมใจเชื่อเราเสียเถิด การได้เห็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนืองๆเป็นโอกาสที่หาได้ยาก ผู้จะปรากฏเนืองๆในโลกย่อมเป็นการหาได้ยาก พราหมณ์เรานั้นเป็นพระพุทธเจ้าเป็นหมอผ่าตัดลูกศรคือกิเลสชั้นเยี่ยม เราเป็นผู้ประเสริฐสุดไม่มีผู้เปรียบเทียบ ย่ำยีมารและเสนามารได้ ควบคุมอมิตรทั้งปวงไว้ในอำนาจไม่มีภัยจากที่ไหนเบิกบานอยู่ เสลพราหมณ์กล่าวดังนี้ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญขอเชิญพระองค์จงทรงใคร่ครวญคำของข้าพระองค์นี้ เหมือนอย่างที่พระผู้มีพระภาคผู้มีพระจักษุ เป็นหมอผ่าตัดลูกศรคือกิเลสเป็นมหาวีระได้ตรัสไว้ เหมือนพญาราชสีห์บรรลือสีหนาทอยู่ในป่า ใครเห็นพระผู้มีพระภาคผู้ประเสริฐสุดไม่มีผู้เปรียบเทียบ ย่ำยีมารและเสนามารได้จะไม่พึงเลื่อมใสเล่า ถึงคนผู้เกิดในตระกูลต่ำก็ยังเลื่อมใส ผู้ปรารถนาจะตามฉันก็เชิญมาหรือผู้ที่ไม่ปรารถนาก็เชิญกลับไป ฉันจะบวชในสำนักของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้มีพระปัญญาประเสริฐนี้ มานพเหล่านั้นกล่าวดังนี้ หากท่านอาจารย์ประทับใจคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเช่นนี้ แม้เราทั้งหลายก็จะบวชในสำนักของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้มีพระปัญญาประเสริฐ พราหมณ์สามร้อยคนนี้พากันประนมมือทูลขอบรรพชาว่า ข้าแต่พระผู้มีพระภาคข้าพระองค์ทั้งหลายจะประพฤติพรหมจรรย์ในสำนักของพระองค์ พระผู้มีพระภาคตรัสดังนี้ เสละพรหมจรรย์เรากล่าวไว้ดีแล้วผู้บรรลุจะเห็นได้เองให้ผลไม่จำกัดกาลในศาสนาที่มีการบรรพชาไม่ไร้ผล เมื่อคนที่ไม่ประมาทหมั่นศึกษาอยู่ เสลพราหมณ์พร้อมทั้งบริวารได้รับการบรรพชาอุปสมบทในสำนักของพระผู้มีพระภาคแล้ว ฝ่ายเกณิยชฎิลครั้นคืนนั้นผ่านไป สั่งให้จัดของขบฉันอย่างประณีตไว้ในอาสมของตน แล้วส่งคนไปกราบทูลภัตตาการว่า ข้าแต่พระโคดมผู้เจริญได้เวลาแล้วภัตตาหารเสร็จแล้วพระพุทธเจ้าข้า ขณะนั้นเป็นเวลาเช้าพระผู้มีพระภาคทรงครองอันตรวาสก ถือบาทและจีวรเสด็จไปยังอาสมของเกณิยชฎิลและประทับนั่งเหนืออาสนะที่เขาปูไว้พร้อมด้วยภิกษุสงฆ์ จากนั้นเกณิยชฎิลได้นำของขบฉันอันประณีตประเคนภิกษุสงฆ์มีพระพุทธเจ้าเป็นประธานให้อิ่มหนำสำราญด้วยตนเอง เมื่อพระผู้มีพระภาคเสวยเสร็จแล้วทรงวางพระหัตถ์ เกณิยชฎิลเลือกเอาอาสนะต่ำแห่งหนึ่งแล้วนั่งอยู่ณที่สมควร พระพุทธเจ้าทรงอนุโมทนาแก่เกณิยชฎิล พระผู้มีพระภาคทรงอนุโมทนาแก่เกณิยชฎิลด้วยพระคาถาดังนี้ การบูชาไฟเป็นการบูชายัญอันประเสริฐ ว่าด้วยเรื่องฉันสาวิตรีฉันเป็นฉันอันดับแรก พระราชาเป็นประมุขของมนุษย์ทั้งหลาย สมุทรสาครเป็นศูนย์รวมแห่งแม่น้ำทั้งหลาย ดาวนักษัตรทั้งหลายมีดวงจันทร์เด่นสกาว มวลความร้อนมีดวงอาทิตย์เป็นเจ้า หมู่ชนผู้มุ่งแสวงบุญอยู่มีพระสงฆ์เท่านั้นเป็นทางเจริญแห่งบุญแท้จริงของผู้บูชา ครั้นพระผู้มีพระภาคทรงอนุโมทนาแก่เกณิยชฎิลด้วยพระคาถาเหล่านี้แล้ว ก็เสด็จลุกจากอาสนะจากไป ต่อมาท่านพระเสละพร้อมด้วยภิกษุผู้เป็นบริวารจากไปอยู่เพียงลำพังไม่ประมาทมีความเพียรอุทิศกายและใจ ไม่นานนักก็ทำให้แจ้งซึ่งประโยชน์ยอดเยี่ยมอันเป็นที่สุดแห่งพรหมจรรย์ ที่กุลบุตรทั้งหลายออกจากเรือนบวชเป็นบรรพชิตโดยชอบต้องการ ด้วยปัญญาอันยิ่งเองเข้าถึงอยู่ในปัจจุบัน รู้ชัดว่าชาติสิ้นแล้วอยู่จบพรหมจรรย์แล้วทำกิจที่ควรทำเสร็จแล้วไม่มีกิจอื่นเพื่อความเป็นอย่างนี้อีกต่อไป จึงเป็นอันว่าท่านพระเสละพร้อมด้วยภิกษุผู้เป็นบริวารได้เป็นพระอรหันต์จำนวนหนึ่งในบรรดาพระอรหันต์ทั้งหลาย ครั้งนั้นท่านพระเสละพร้อมด้วยภิกษุผู้เป็นบริวารได้เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับ ห่มจีวรเฉวียงบ่าประคองอัญชลีไปทางพระผู้มีพระภาคประทับอยู่ ได้กราบทูลด้วยคาถาว่า ข้าแต่พระผู้มีพระภาคผู้มีพระจักษุ ข้าพระองค์ทั้งหลายถึงพระองค์เป็นสรณะครบแปดวันนับจากวันนี้ จึงเป็นอันว่าข้าพระองค์ทั้งหลายฝึกฝนตนสำเร็จในศาสนาของพระองค์ใช้เวลาเจ็ดวันเท่านั้น พระองค์ทรงเป็นสัพพัญญูพุทธเจ้าเป็นพระศาสดาเป็นพระมุนีครอบงำงานได้ ทรงตัดอนุสัยกิเลสได้ ทรงข้ามห้วงน้ำใหญ่คือสงสารได้แล้ว ยังทรงช่วยหมู่สัตว์นี้ให้ข้ามตามไปได้ด้วย พระองค์ทรงล่วงพ้นอุปธิกิเลสได้ ทำลายอาสวะได้แล้วไม่มีอุปาทาน ละความหวาดกลัวภัยได้ เหมือนพญาราชสีห์ไม่กลัวต่อหมู่เนื้อ ภิกษุสามร้อยรูปนี้ยืนประนมมือกราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้ทรงแกล้วกล้า ขอพระองค์โปรดเหยียดพระยุคลบาทออกมาเถิด ขอเชิญท่านผู้ประเสริฐทั้งหลายถวายอภิวาทพระยุคลบาทของพระศาสดาเถิด เสลสูตรที่เจ็ดจบ